สวัสดีครับ อยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูนะครับว่ารถยนต์อายุอานามประมาณ สิบ ปี สิบ กว่าปีเนี่ยเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับปี สองพันแปด นะครับอายุก็เก่ามากแล้วนะครับ เราต้องมาดูว่าเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยที่แน่ๆนะครับ เราต้องมีการโอเวอร์ฮอนหัวฉีดนะครับ ล้างหัวฉีด เพราะว่าหัวฉีดเนี่ยมันจะเป็นเวลาฉีดน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นฝอยเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอาการตันเนี่ยมันจะฉีดไม่เท่ากันรถเรามันจะเปลืองน้ำมันนะครับ แล้วก็พวกลูกยางต่างๆที่อยู่หัวฉีดเนี่ยมันจะกรอบจะแตกนะครับ ตัวนี้เราต้องเอาไปล้างนะครับ แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ตัวเขม่าเนี่ยมันจะเยอะ เราต้องมีการล้างนะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าจะดูแลรถยนต์ดีแค่ไหนนะครับ บางคนก็ไม่ต้องรอถึง สิบ ปีนะครับ เขาก็มีการเอาไปล้างแล้วก็ไปดูแลแล้วนะครับ อีกจุดนะครับ เราต้องมีการเช็คดูนะครับ ถ้ามีงบหน่อยเราก็เปลี่ยนนะครับ พวกยางแท่นเครื่อง สี่ ตัวนะครับ เราไม่ต้องรอให้มันมีอาการทรุดหรือว่ามีการมีอาการสั่น รถมีอาการสั่นนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันนี้นะครับ เราไม่ต้องถอดเปลี่ยนเป็นตัวนะครับ เรามีการซื้อยางเอาไปอัดได้นะครับ ไปอัดยางใหม่นะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับ เราก็ต้องมีการถ่ายนะครับ ถ่ายเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อยืดอายุหม้อน้ำของเรานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญของหม้อน้ำนะครับ เขาเรียกว่าพัดลมหม้อน้ำนะครับ ตรงนี้พัดลมหม้อน้ำ ราคาของเดนโซเนี่ยราคาพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าอายุของรถยนต์เราเนี่ยสิบปีแล้วให้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนตามอายุนะครับ จริงๆพวกกองพวกอะไรต่างๆเนี่ยน้ำมันต่างๆนะครับ เรามีการดูแลอยู่แล้วนะครับ ตามอายุงานของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกเราก็ต้องมีการถ่ายใหม่นะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะมีอ่ามันอาจจะไม่ใช่น้ำมันเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ต้องมีพวกน้ำพวกอะไรเข้าไปปนนะครับ เราก็ต้องมีการถ่ายออก แล้วก็ไล่ระบบเบรกใหม่นะครับ แล้วก็ให้เรามุดดูใต้ท้องรถนะครับ ถ้าเกิดว่าตาม ใต้ท้องรถเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันหรือว่าคราบจระบีนะครับ หรือว่าเวลาเราจอดอยู่เนี่ยให้เราสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถออกไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีคราบจระบีหรือว่าคราบน้ำมันอยู่ตามพื้นนะครับ เขาเรียกว่ายางตัว ยางหุ้มเพลาของรถยนต์มันรั่วนะครับ มันรั่วมันแตกเนี่ย พวกจระบีเหลวๆหรือว่าน้ำมันเนี่ยมันจะกระจายออกมาเต็มใต้ท้องรถเลยนะครับ คือจระบีพวกนี้มันมีคุณคุณสมบัติอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันร้อนๆเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำนะครับ น้ำเหมือนน้ำมันนะครับ เป็นน้ำเหนียวๆ มันจะอยู่ใต้ท้องรถนะครับ เวลาเราขับไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้เราต้องรีบไปเปลี่ยนยางหุ้มเพลานะครับ เราต้องรีบไปเปลี่ยนยางหุ้มเพลา ไม่เช่นนั้นตรงหัวเพลาเรามันจะสึกนะครับ มันจะมีด้านฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราสังเกตดู ถ้าเกิดว่ารถอายุเป็นสิบปีแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ ยางหุ้มเพลานะครับ เปลี่ยนแล้วก็อัดจระบีใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะยืดอายุการใช้งานของเพลารถยนต์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถเก๋งเนี่ยมันจะมีเพลา ข้างหน้านะครับ เป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยมีอายุประมาณนี้แล้วนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนยางหุ้มเพลาแล้วก็อัดจระบีใหม่จะปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ เขาเรียกว่าตัวลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ สังเกตอาการนะครับ เวลาขับรถไปเนี่ยมีเสียงดัง ไหม เวลาเราขับไปเนี่ยมันจะดังวิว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 หรือว่ารถ อาการมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกปืนล้อมันเสื่อมสภาพหรือว่ามันแตกนะครับ ตัวนี้ บางรุ่นนะครับ เราสามารถเอาชุดลูกปืนออกมานะครับ ชุดลูกปืนล้อออกมา อัดลูกปืนเข้าไปใหม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถบางรุ่นนะครับ มันจะ มีตัว เอ บี เอส นะครับ มันจะมี เอ บี เอส เนี่ยมันต้องเปลี่ยนทั้งดุมเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งดุมตัวหนึ่งก็หลายพันอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเสียเนี่ย รถเราจะไม่สามารถไปต่อได้นะครับ พวกผ้าเบรกเนี่ยก็สังเกตนะครับ หมั่นสังเกตเวลาเบรกแล้วมีเสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เคยเปลี่ยนก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็เจียจานเบรกนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คร่าวๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันก็อยู่ที่คนดูแลรักษานะครับ ว่ามีการดูแลรักษารถยนต์ดีแค่ไหนนะครับ หรือว่า ใครที่มีไอเดียใหม่ๆ หรือว่ามีข้อแนะนำใหม่ๆ ก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการคร่าวๆนะครับ ที่ดูแลรถยนต์ที่มีอายุงานการใช้งานมาเป็น สิบ ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ